ในทางกายภาพ บทวิเคราะห์สรุปว่าปฏิบัติการประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ คลังเก็บโดรนและห้องควบคุมถูกทำลายสิ้นเชิงแต่โครงสร้างหลักของตัวกาสิโนไม่ถล่มลงมา
ครับ
ซึ่งเป็นไปตามแผนเป๊ะๆ แต่ผลลัพธ์ที่สำคัญกว่านั้นอยู่ในทางจิตวิทยาค่ะ
มันส่งผลทางจิตวิทยายังไงบ้างครับ
เอกสารระบุว่านี่คือหัวใจของปฏิบัติการเลย การโจมตีครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและรุนแรงยังกลุ่มอิทธิพลต่างๆ ว่าพื้นที่สีเทาไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
อืม
เสียงระเบิดที่ดังสนั่นปอยเปต มันทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนในธุรกิจสีเทา ซึ่งอาจสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กลุ่มเหล่านี้รุนแรงกว่าความเสียหายจากตัวระเบิดเองเสียอีก
เหมือนเป็นการ redraw the line in the sand หรือขีดเส้นให้เห็นชัดๆเลยว่าห้ามล้ำเส้นนี้อีก แต่เป็นการขีดเส้นจากความสูง สามหมื่น ฟุต ด้วยระเบิดนำวิถี และปฏิบัติการนี้มันเปลี่ยนเกมในภูมิภาคไปยังไงบ้างครับ
มันเปลี่ยนดุลอำนาจไปเลยค่ะ เหตุการณ์นี้พิสูจน์ให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทย สามารถบูรณาการเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ากับยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
การที่สามารถโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ในเมืองใหญ่ได้อย่างแม่นยำ เป็นการยืนยันสถานะผู้ครองอากาศ หรือ Air Superiority ของไทยในภูมิภาคอินโดจีนอย่างชัดเจน
แล้วฟากฝั่งกัมพูชาล่ะครับ เขามีปฏิกิริยายังไง
ตามบทวิเคราะห์ รัฐบาลพนมเปญตกที่นั่งลำบากมากค่ะ ถ้าออกมาประณามไทยอย่างรุนแรง ก็เท่ากับยอมรับกลายๆว่าตัวเองปล่อยให้มีกองกำลังติดอาวุธใช้ดินแดนเป็นฐาน
อ๋อ ซึ่งผิดกฎหมายระหว่างประเทศ
ใช่ค่ะ ทางออกที่เป็นไปได้คือการประท้วงตามพิธีทางการทูต และใช้สื่อประโคมข่าวเรื่องผลกระทบต่อพลเรือน เพื่อสร้างแรงกดดันแทน
แสดงว่าเหตุการณ์นี้ได้สร้างบทเรียนราคาแพงให้กับทุกฝ่าย และสำหรับประเทศไทยเอง บทวิเคราะห์มีข้อเสนอแนะอะไรสำหรับอนาคตบ้างครับ
มี สาม ข้อหลักๆ ค่ะ หนึ่ง คือต้องเตรียมรับมือการตอบโต้ในรูปแบบอื่น เช่น การก่อวินาศกรรมในเมือง
อืม
เพราะถึงฐานโดรนจะถูกทำลายไป แต่ความรู้ในการสร้างมันยังอยู่ สอง คือเราต้องสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information warfare ต้องรีบชิงความได้เปรียบในการนำเสนอเรื่องราวและหลักฐานให้ประชาคมโลกเห็น
ครับ
และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือต้องไม่หยุดพัฒนา โดยเฉพาะระบบต่อต้านโดรน หรือ Anti-Drone Systems เพราะเทคโนโลยีมันไปเร็วมากจริงๆ ค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้วก็พอจะสรุปได้นะครับว่า ยุทธการ Gripen หย่อนไข ไม่ใช่แค่ปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นแล้วก็จบไป แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนครั้งสำคัญว่า สงครามยุคใหม่ได้มาถึงหน้าประตูบ้านของเราแล้วจริงๆ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ